เพื่อนเนี่ย อืม แข็งปังนะคะทุกคน นี่ แข็งจะแข็งแข็งแข็ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้อากาศหนาวมากนะคะ ติดลบ แล้วก็เป็นน้ำแข็งนะคะ มีน้ำแข็งเกาะใบไม้ด้วยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ บรรยากาศนะคะ ขาวโพลนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีหิมะตกลงมานิดหน่อยนะคะ ยังตกไม่เยอะนะคะ ฟ้าก็จะพาเพื่อนๆเข้าป่าหาเห็ดก่อนนะคะทุกคน ก็อากาศหนาวมากนะคะ วันนี้ไปค่ะเพื่อนๆไปเก็บเห็ดแช่น้ำแข็งด้วยกันค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆมาแวะเอ่อดูเห็ดขอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ฟ้าได้จงไว้นะคะ งวดที่แล้วนะคะ นี่นะคะ ทุกคนยอดยังอ่อนๆอยู่เลยนะคะ ดอกเขานะคะเพื่อนๆค่ะ แข็งมากเลยนะคะ แข็งปังเลยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยโตนะคะ ทุกคนยังไม่ค่อยโตนะคะ ฟ้าก็จะเอาไปนิดหน่อยนะคะ เท่าที่เอาได้นะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูอีกขอนหนึ่งนะคะ ทุกคนแข็งจนแกะไม่ออกนะคะ ก็พยายามที่จะแกะเอานะคะ ทุกคน แต่ว่าก็แกะไม่ออกนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ เราไปดูขอนอื่นต่อไปนะคะ ว่าจะมีเห็ดให้เราเก็บอีกไหมนะคะ ทุกคน
พาทุกคนมาเอาเห็ดขอนเก่านะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาช็อกน้ำแข็งนะคะทุกคนเขาไม่โตนะจ๊ะ นี่จ้ะ ไม่ยอมโตนะคะเพื่อนๆค่ะ แข็งปังเลยนะคะ เขาไม่ยอมโตนะคะทุกคน เพราะว่าเจอความหนาวจ้าเพื่อนๆนี่ ต้องรอให้ฝนตกก่อนนะ อากาศอุ่นอีกสักนิดนึงนะคะ เขาถึงจะโต แต่ว่าฟ้าก็จะเอาไปเป็นบางส่วนนะคะเพื่อนๆเนี่ย อืม แข็งปังนะคะทุกคน นี่ แข็งจะแข็ง แข็ง แข็ง แข็งมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ เป็นน้ำแข็งอยู่เลยจ้ะ อากาศติดลบนะคะทุกคน แต่ดอกยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ เห็ดขอนเก่านะคะเพื่อนๆที่ที่ฟ้า ที่ฟ้าเอาจงไว้เมื่อเมื่อเมื่อคลิปก่อนนะคะ คลิปก่อนฟ้าก็เก็บตรงนี้เนาะนู่นนู่น ช่วงโน้นนะคะที่เก็บ ตรงนี้น่าเสียดายมากเลยนะคะเพื่อนๆฟ้าไม่รู้ว่าเขาจะ เขาจะโตหรือเปล่านะเนี่ยดู เอาไว้มารอบหน้านะคะ ไม่แน่ใจนี่เป็นน้ำแข็งเลยจ้าทุกคนเนี่ยเป็นน้ำแข็งก๊อกก๊อกก๊อกจ้ะ แข็งเด้อ โอ้ งัดบ่ออกจ้ะ เมื่อเช้านะคะเพื่อนๆฟ้าตื่นขึ้นมานะคะฟ้าก็เห็น ได้อ่านคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะ เขาคอมเมนต์มาบอกว่า คอมเมนต์มาบอกมาว่านะคะว่า บางคลิปนะคะก็ใช้มีด บางคลิปก็ใช้มือ เออ เป็นเป็นคุณนายอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ จริงๆแล้วบางคลิปที่ฟ้าตัดแล้วใช้ ใช้มีดนะคะทุกคนเพราะว่าข้วนข้าวเหนียวนะคะเขาเอาไม่ออกนะคะเราก็เลยต้องใช้มีดแต่บางคลิปเนี่ยอย่างอย่างขอนไม้ขอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเขา เขาสามารถใช้มือดึงออกได้นะคะ เพราะว่าเขาออกง่ายนะคะ เนี่ยเขาจะดึงออกได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้เราไม่ต้องใช้มีดนะคะ แต่บางบางบางต้นนะคะเขาไม่สามารถดึงออกได้นะคะ เราก็เลยต้องใช้มีดช่วยแซะนะคะ ฟ้าไม่ได้ทำตัวเป็นคุณนายนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าคุณนายเขาก็ไม่มาเก็บเห็ดอย่างฟ้าหรอกเด้อ เขาก็ไม่ได้มาเก็บเห็ดอย่างนี้เนาะทุกคน คุณนายเขาก็ อยู่บ้านนะคะเพื่อนๆแต่ฟ้าชอบนะคะ ฟ้าชอบแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนคนที่ คอมเมนต์มาเมื่อเมื่อเช้านี้นะคะ ได้เข้าใจนะคะว่าไม่ใช่คุณนายนะคะ ทุกคน เพราะว่ากากไม้เนี่ย บางกาบนะคะเขาก็จะแกะง่ายนะคะ ทุกคน แต่บางกาบเขาจะแกะยากนะคะ เราก็เลยต้องฟ้าก็เลยต้องหาวิธีนะคะ ใช้มีดช่วยตัดนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยเขาจะแกะง่ายนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเนี่ย เขาจะแกะง่ายนี่เขาแกะออกมาได้เลยนะคะ ทุกคน แต่บางบางอันนี่แกะไม่ได้เลยนะคะ เหนียวหนึบเลยนะคะ เพราะว่าขาเขา ขาเขาเหนียวนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าฟ้าทำตัวเป็นคุณนายหรือว่าเป็น เออ เป็นคนดัดจริตหรืออะไรนะไม่ใช่นะคะเพื่อนๆนี่ฟ้าก็อยากจะมาเก็บให้เพื่อนๆดูม่วนๆเฉยๆนะคะ ทุกคน ถ้าใครไม่ชอบหรือรำคาญก็เลื่อนผ่านไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วฟ้าก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามฟ้ามานานแสนนานนะคะ โอ้โอ้ขอโทษทีถ่ายใกล้ค่ะไม่ได้รันระวัง นี่อย่างนี้ก็เอาไปด้วยค่ะเพื่อนๆเพราะฟ้าก็ไม่แน่ใจเพราะฟ้าเคยบอกแล้วคลิปที่แล้วนะคะว่าเราต้องเก็บนะคะถ้าเราไม่เก็บเจอหิมะเขาก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนเนาะยังเล็กอยู่ค่ะ เอาอันนี้นี่ จริงๆฟ้าเจอไว้เยอะเลยนะคะหลายขอนค่ะทุกคนแต่ว่าพอเจอสภาพแบบอากาศแบบนี้นะคะฟ้าก็คิดว่าเขาคงไม่โตนะคะ เขาคงไม่โต เขาช็อกน้ำแข็งไปแล้วนะคะเขาก็จะไม่โตเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็ได้หลายอยู่นะจ๊ะทุกคน นี่ถ้าเกิดเขาบานหมดนี่นะฟ้าก็เอาไปไม่หมดอีกตามเคยนะคะคลิปนี้ ทุกคนฟ้าจะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดหูหนูนะ ฟ้าเจอเห็ด ฟ้าเจอเห็ดหูหนูไว้นะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเออแข็ง จะแข็งไปหรือไม่นะคะแล้วก็จะไปเก็บเห็ดหูหนูแล้วก็จะกลับบ้านกันเนาะไปจ้าทุกคน นี่ค่ะ ฟ้าเจอเห็ดหูหนูไว้เมื่อตอน งวดที่แล้วเนาะแล้วฟ้าไม่ได้เก็บมาดูซิว่า จะเป็นสภาพแข็งปังกะเออ แข็งปังค่ะทุกคน เหมือนใส่ช่องฟิตไว้เลยจ้าเพื่อนๆเนี่ยค่ะทุกคน ออนซ้อนนำกันบอแล้วนี่ โอ้ไปดู ดูหูนี้ค่ะทุกคน หูช้างค่ะ หูช้าง เนี่ย เนี่ยนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าฝนตกนะคะ เขาก็จะโต เขาก็จะโตแล้วก็จะใหญ่เร็วมากเลยนะคะทุกคน แต่พอเจอน้ำแข็งเข้าไปนะ หยุดชะหยุดชะงักในการโตเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกคนดูขอนนี้นะ นู่น ว้ายทุกคนมาดูขอนนี้นะ นี่เดี๋ยวจะงัดขึ้นมาให้ดูนะ ใส่หลายเลย ทุกคนเยอะมากๆ เยอะมากๆเลยจ้า นี่ ฟ้าจะพาทุกคนมาดูขอนนี้นะคะ ทุกคน ถ้าขอนนี้ไม่มีก็กลับบ้านนะคะเพื่อนๆ ขอนนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ออกเยอะๆนะคะ ทุกคน แต่ปีนี้ ปีนี้ไม่ ยังไม่เห็นนะคะ ทุกคนว่าออกไหม ยังไม่เห็นจ้า มาดูกันนะคะ ว่าจะมีไหมอ่ะ หรือว่ามีคนมาตัดเอาไปแล้ว เอ้า โอ้ย ทุกคนโน่นทางล่าง เห็นไหมนั่น แข็งปังเลยจ้ะทุกคนจ้ะ มา อันนี้ <laughs> อันนี้สงสัยจะตัวตัวอะไรกินแทะนี่ อืม โหยดอกสวยมากเลยนะคะทุกคน แข็ง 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 แข็งจะแข็ง เนี่ย โอ้ ก็แข็งอีกตามเคยแต่สวยจ้ะ ทุกคนกำลังกินเลย เดี๋ยวฟ้าจะเก็บเอา โอ้โห ดอก อ้าว หัก นี่ หักเฉยเลยค่ะ เดี๋ยวฟ้าขอจกก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวฟ้าจะเอามาให้ดูนะ นี่ค่ะทุกคนฟ้าจกออกมาแล้ว ต้องเอาไปล้างดีๆนะคะนี่ งามๆค่ะ สวยมาก อันนี้ไม่ค่อยโดนน้ำแข็งเท่าไหร่ ไปค่ะทุกคนกลับบ้าน นี่ค่ะเพื่อนๆผลงานวันนี้นะ ก็ได้ทั้งเห็ดหูหนูแล้วก็ได้ทั้งเห็ดเอ่อเห็ดเห็ดนางรมนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะฟ้าก็จะพาทุกคนกลับบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวฝนจะตกนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าหิมะละลายแล้วฟ้าจะพาทุกคนมาเดินอีกนะคะ ว่าจะมีให้เหลือเก็บหรือเปล่าหรือว่าเขาจะโตหรือไม่นะคะ คลิปนี้ก็บายบายค่ะ สวัสดีจ้า